ีนี่แห้งกระเทกมีน้ำหมอกมีน้ำมันมีเันแป้งหนอกแป้งนวลคือผมสั่งมาเมี่ยนกินเลยตัวผมมีเงินสั่งแล้วไปเก้าสิบเก้าพันกี่ผมมีเงินสั่งโอ้ยผมมีเงินยากเงินยากถูกถูกนำเงินแป้งนวลสามุงน้ำมันบางไพ่มาไข่เบื้องน้ำกันเอ้าให้คอยเห็นเจ้าของไข่ซะเพื่อนผากมาให้เจ้าก็ได้ขายรถเป็นยังรถยาดนตนโตเลยนะผมไปโทษบริษัทเมนลินโตอย่าไปโทษเนี่ยปุ๊บพี่น้อง เลยเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อย,ยังบูจ้างยังนี่ฮะนี่คือแบ,บนนองเนาะกอดคิดว่ายยังกอดนี่คือแบตโทิร์ดซับหุยย่านมันแตกเป็นระเบิดกว่จังอ้นี่อ๊อปโอ้ยคือแบตโทรศัพท์อ๊อปเตรียมตัวอ๊อปเห็นเป็นแบบนี้อ๊อปอ๊อปโอ้ยตัวนาฬิกาพี่น้องเป็นนาฬิกาเป็นมุ้ง มุมมมมมฟอร์แพรตัวข่อยนะนี่ว่าคนน้ำเซโนนี่ฮะเป็นไงงามอยู่บ่งามแท้นี่ฮะคนข่าไม่เป็นฟอรคัมไพร์เอ็นฟอรคัมไพรเบิ่งโูล่างราคาสองร้อยสี่สิบห้าเหรียญพี่น้องอ๋อโตฮ้าล้านฝ่ายพี่น้องเลยมูงามมูงามดีใจแฮ้งบาดนีิ ของไพ่นี่พอน้องแพทจว้าวสุดดีของไพ่นี่ฮะเอาเฉลยสรุปแล้วของของไพ่เนี่ยพอน้องแพทจเฉลยเด้ก็คือของเบากำไพ่นแหละพี่น้องเลยเนาะอันนี้เห็นบ่เนี่ยกดใจเด้อยพอน้องแพจเด้อใส่รูดเป็นยังไงมันนี่ก็คือเ้าหยอกเบากำไพ่พี่น้องใส่รูดมันนี่เห็ก็มีงานย่างนีนี่อันนี้ก็เป็นทางเอื้อยจูลี่เพิ่นผักมาให้พี่น้องเนาะ เป็นของขวัญให้เขาสวยงาสวยอย่างกันเงินปลาออดเนาะพี่น้องเลยขอบใจเด้อะเลยดีเลยกได้เงินได้ซานแด้การท่างยูทูบที่เข่ามาใส่ถ่ายท้ำเปินกายของขวัญเนาะพี่น้องเลยพอน้องแฝดก็ได้คือกันเป็นมุ้งมีพี่น้องเลยเนาะบอกพายอย่ได้กระเป๋าพายกระเป๋ากะเงนึงพี่น้องเลยแพงอยู่นี่หาจักเห็นใจนี่อยากเพราะว่าอยากเจ็บอกว่าก็ยากเอาไว้ส้องก้าวเ่แห้งเลย ปาออดจะหายไส้ดิหายไปนองนี่นอกขวานพอแฝด่ได้มองนอกวะเออปใหญ่นาะใหญ่ต้องไปตัดสายเราะว่อกตอยก็ยังไปตัดเพราะว่าเพิ่นสั่งใหญ่ไว้ดิเพราะว่าเขนเฮาบ่ฮู้ว่าสิแขนน้อยแขนใหญ่พี่น้องเนาะเราก็ไปตัดออกจากข้อ่อยตัดออก3ข้อนะแขนใหญ่เองเป็นแขนใหญ่ตัดเองมีอันตัดดู แว่ามันมีนั่นอยู่ในเฮือนนั่นเพราะว่ามีนาฬิกาเครื่องหนึ่งไอ้หากเพิ่นอนมาแต่แต่ไทยเพิ่นเพิ่นฝากมาก็งามเลยพี่น้องเลยงามมาดีพี่น้องเลยใหญ่กับบอใหญ่ว่าสีน้อยกับบอน้อยแบบพอดีพอดีฮะนะพี่น้องเลยเนาะอ่าทุกบ่เคยแขนนาฬิกาลรูราอลังการของเบียนี่ปานี่จากเถื่อนพี่น้องเลยคื้อกนาฬิกาขอบอกขอบใจน้ำทั้งเลยอยู่ดีเด้อ ขอบบุญขอบคุณน้ำทั้งเอื้อชื่อี่ลายพี่น้องเลยทีที่ฝากมวยคว่าฝากนาฬิกามาให้ทางบ้านไปพอได้เงินก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างคือการได้เพื่อนได้ซานได้ห้องน้ำห้องครัวได้แตนุ่งแตนางนับแต่แล้วนับแต่มียังปอดแสงแสงสว่างพวกเจ้าได้แต่คนสบายได้ที่เห็นเห็นพวกเจ้าได้ดีใจนะบ่เมนุเสียงสว่างไฟโซลารเซลล์สามดอก เน่หรือว่าเงยเพิ่์นนี่ห้ยบัดสุขคนพี่น้องเนาะให้ยบัตรสุขคุณบาร์จอยก็ได้พี่น้องบาร์จอยเพิ่์นไอ้ธงไม้แด้เพิ่์นลงเฟซบุ๊กเห็นอยู่เขาบอกอ้บาร์จอยคือใหม่เพิ่์นย่ามไหนเพิ่์นมามีแต่ว่าโอู้ธงไม้ธงไม้บาอกกับพี่อยบาท์งเอื้อยจุลีเพิ่์นฝากมาให้มันเก่าแล้วดนแล้วเพิ่์นได้อยากได้แล้วเพิ่์นอ่าขึ้นไปในขวอยสิได้คือเจ้า ่ปอยวัดสู่ๆต่อไปเดี๋ยวก็ได้เอ็ดนาหมูทีมงานพ่อกันแหละว,ว่าหยอกว่าแซวกันนะพ่อน้องเพอเห็นเมือ่อวานเนี่ยเพิ่นได้ว่ากระเป๋าพายเอื้อจุลีฝากมาให้เพิน่นว่าคอยกับดีใจนะบนันีให้มาได้มุ้งกันได้อโอ้ยมุ้งนี่กะ ของฝากจากเอื้อจุลี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจแฮ้งขอบใจน้องถ้าเอื้อจุลี่ฮลายพี่น้องเอ้ยเนาะยาวนะแห่งอิสานี่อิสานยังให้ได้เนียถือว่าทาเป็นสมบัติออีกอันนึงนี่นี่มาเสือไพ่บอกกับไพ่ตกใจแห้งบ้านป้าอ้อพี่น้องเอ้ย่อยคิดว่าคอยคือโบได้สั่งนะว่าสันก็นึกว่านั่นบ่ตกใจบ่กนึกว่าสั่งของไรบ่เนาะคอยนี่เปตกใจ คิดอยู่แล้วอบอกว่าโเบาเ,เคยสั่งเบิกกันสิสั่งนี่เขามาสีปริธามานำเจ้าพอเขาต้องแปลว่าถ้าบอกคำพายบัเปล่าเกิดตีกับประอดแห่งหูจกักประอดเราแห่งหูประอดเคยสั่งผ <c oughs> องแล้ว <c oughs> <Okay. S 1> เขาแอบนิโมเคยเห็นว่านั่นได้พี่น้องไหยประนินพี่ว่าแล้วหูจักได้ที่ผ่านมานี่บยธรรมดาปอระนอ นาฬิกาเนี่ยคุณยิงใส่ก็ได้บุษาใส่ก็ดีวันนี้แมี่ยยิงใส่ก็ได้ใส่ก็ดีแต่ว่าสีดำนี่มันกบบพปกติกันโมไซเป็นไซเห็นไหมเป็นแบบวายพวกแก่นไม้เส้งแบบวายมันแบบวนี่หมาจริงว่ามีคือกันมันเห็นไม้เส้งแบบอย่างอยู่ในระบบระบบอะไรตอนระบบเดียวกันระบบเดียวกันไปถึงเวลามาถึงมู บ่แม่นระบบเดียวกันแว่าอยู่ในกุ่มก็ไม่ใช่ว่ามันคือกันเพิห้แบเดียวกันหมดโดยเนาะบ่าวกับไผก็ได้ก็ดีใจดีใจพี่น้องบอกคมรู้สึกอยู่เราคมรู้สึกให้เอเพ่นฟังนี่ดีດີซําใดดีใจหล่ยดจ็บเวกตຈีใจหลาใที่สุดเพรา່วจะด ใส่นาฬิกาหรือว่าใส่มงของดีของมีหอกของแบบเนมของดังแบบนี้บบเคยคิดมาก,ก่อนบบเคยคิดมาเลยนะบบเคยคิดในสมองเลยว่าสิมีโอกาสได้ใส่อยู่หากต่ว่าบอถึงว่าลูลาอลังการแบบแจะมาเฮิื่นป้าแบบนี้ เจะไม่ใส่แม่แม่แม่คันว่าบมมาเคยปลาออดนี่บมได้ใส่พี่น้องเลยจังได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณน้ำทางเอื้อจุลีแต่ลายเด้อได้ส่งมึงด้วยว่าส่งนั้นจ้ามาดีอ้าวอยู่ดีแพงเด้อเจ็จุลีร่ำรวยร่ำรวยเด้อตกคงคำตอคงเงินเด้อสุขภาพแข็งแรงโดยขอเอื้อจุลีจงดีมีแห้งพี่น้องเลยสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินค้ำตลอดปีตลอดไปเดินทางไปทางใดกะ เดินทางด้วยความปลอดภัยเดินทางด้วยความสวัสดีภาพอะไรพี่น้องเลยการงานการเงินกับลาบลื่นเงินได้กองทองไหลมากเงินรอนลาดได้เข่ากระเป๋าบ่ขาดสายเ้อถ่ายสุดถ่ายกับให้อายุมั่นก่อนเงินสาธุพี่น้องเลยดีใจไลา์อพอแพ้เลยเนยตอนนี้ก็ได้มอบให้บ่าวเขาให้เป็นดีใจแห้งดีใจแห้งกอบเลยอตบวกคิดบวกคิดหนึ่งว่าพ็ต้องเป็นเสี่ยงเงนเลย โม่ได er ้พอแฟดก็ได้คือกันเสิร์เอาเพลงไหนได้ก่างงามเนาะชนใดก็ต้องานเนมาเรอดีคุณทางเอื้อเฟื่อคลายเด้อยอก็จะเด้อเดอเดือดอกาคอยู่ดีดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรื่อยเด้อชนก็ได้ยอสรได้กานน้ำเรียบร้อยเนาะพอแฝดนั่นจ้ะประมาณนั้นเราใใส่ได สองร้อยสี่สิบห้าเลยเอยว่าถูกจักร้านเหอบากับไ่สี่ล้านไปเกือบหาร้านผู้ใดหน่เนาะหาร้านแล้วผู้ใดว่าสี่ล้านเนาะขบาร์สองร้อยม้สองร้อย่สี่ล้านไปแล้วหาร้านไปหนึ่งเมื่อก็สองล้านแสนปลายแล้วพี่น้องเลย S <S อสองนนสร้อยเนี่ยมนตโตกุซีล่านซีล่านสองแสงนไปโดยดีใจดีใจเนาะดีใจดีใจเคยได้อยู่ที่นาฬิกาที่ข่อยแขมาหั่นกะเอาไปใช้ใช่ไหมนี่ถอดแล้วถอดปลาไว้บ้านบบได้ใสมาเกี่ยวเข่าเลยถอดไว้บ่มันเอาถอดไว้แหละเอาบอสใสมามาป้าบอสใสเครื่องนั่นกะอันอ้าย อยู่ทางประเทศไทยเพื่นซื่อฝากมาให้ตอนนั่นกับบได,ด้แพงดนกตัวนะสามพันหา้าโอ้เครื่องนั่นนะ<อ>เครื่องที่คอยใจมากนะบอกรายหมดธรรมดาเครื่องตัวสตนเลสเด็กตัวที่เจ้าวา่าบอกรายได้มุงงามได้สแตนเลสน่นนะราคากัชบชำนั่นแหละแมนอันนี้การน,น,นินด<อ>้วยเพิ่นว่าทางพอนัองแปดอาจะคุยกันเรื่องมุ้งนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เอยเพื่อนก็เลยคิดได้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนคิดอ่าก็เลยเซอร์ไพรส์เป็นมุออ้งนะหาก,ก็ได้แต<ห>่<ห>ข่เพร่อ,อ,<บ>อวั่พี่นอ้องเลยพอน้องเผ็ดหาก,ก็ได้แต่ข่อยกับเจ้าบ่กับเพื่อนผักมาสองคนนี่แล้วโดยเป็นให้ข่อยกับเจ้ามาแล้วเป็นบอดไฮบอดจอยเนะาะบอดจอยก็ได้ถงุงบอดจอยได้กระเป๋าพ่ายพี่น้องเลยแมนโทษดีใจดีใจดีใจขอบใจเด้อขอบคุณน้ำเอื้อจุดีอีกเชือนึงพี่น้องสื่อโมงมา ก็ไห้แล้วก็มาเป็นของกอนญให้กำลังใจทางบ่าวก็ให้จังไรกะดีใจหลายดีต่อไปบ่าวก็ให้เพื่อนก็เห็นทีมงานขยันเพป็นหวานนะซอยเวียกซอยงานซอยกันก็เลยก็เลยอย่างนี้ของควันให้เพื่อนว่าดีใจแห้ป่าวกันบังนี่จะได้บังนี่อยู่ว่าเอยไปเอยมามีแล้วพี่น้องเลยจังไรกะออกจากบ้านป้อนก็จะได้กลับเมือ ไปหามาเข่ามานน,น้ำคือเก่าพอนราเไปได้เพราะว่วายังบวชเรีภารกิจตัวนัดยังต้องสู่ชนต่อไปอีกหลายมือได้ข้องค้นเป็นสิบขีดเพราะเคยไหวพ้พระยังเมือ่อนบอกเมียบ,<อ>บ่บ่บ่ได้พาเมืออม่อว่างเมียดอกตัวนี้เอาภูมิความภูมิใจได้จำต<อ><อ>ึกเลขได้คอยกระเปิดคือการเปิดเมือ<ผ>่อนั้นเปิดเบิ่งพร้อมดันกับเมียเลยเมียก็ดีใจนะกูเหาถือเลขกูได้เอาหนะบ่เพราะว่าบ่เคยถือเลข คันยังถึงนะบเกินพันกีบโอท่รไพันกีนนะพน้อเพ่เจ็นคายมันเนาก้าสิบเจ็ดบเจ็บเนาะในเมืองเก้าสิบเนาะเจ็ดบเท่านั้นนพี่น้องอันนี้ผมเคยชื่ออันนี้นีู่ดบันไดพี่น้องเลยวเขาถือเลขสามตัวได้พี่น้องเลยเพราะว่าคันว่าเลขหตัวนั่นบัเถื่อเนาะบอเลขสามตัวกัมันต้งกินหกล้านไปโอ้หกสิบ ิบพันหนึ่งนี่บอกพันหนึ่งได้หกชั้นหาัันสิบพันสิบพันหกหกล้านหาโอ้เกิดจิ๋วถือสิบพันบอสกล้าซื้อหขสิบพันมานี้เงินนี่เพิ่งปวดได้จิ๋ถือกันนะเมนซื้อมาเนี่เป็นบิตไลท์บิตหลายพันอย่งมืถือเปล่าเนะคนฮอนเนาะเส็นตัวอย่างคนเนาะด้ยสี่ข้อแวแบบพวกเจ้าจริงๆเหมือนนี่ จริงๆเลยเดี๋ยวได้บอกเรื่องบริสุทธิ์ผลิตภัณฑ์ว่าคอยชิมอดจุดนี้อดเหงื่อได้เฮือนได้ซานบ่แต่เฮากันยังบม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้ใส่บุญก็ยังว่าแข่งบุญแข่งแพ้เนี่แข่งกันบม่ได้แต่แข่งเรื่องแข่งแพ้เนี่แข่งได้แข่งวาสนธรรมแข่งไม่ได้บริสุทธิ์เนี่ยพอชิได้เฮือนได้ตได้ตาแบบนี้ฮอดขบฤมีความฝันเลยโดยไม่ต้องว่าจะพอยสิได้ลดภาระมือตายกัน แต่คอยยังมีหอดมาบุญอีกเดยโดยโดยดีใจบ่าแต่คิดเอานั้นกับความดีใจมันจนมันเบ่แเสร็จดีใจมันกายดีใจอีกเลยนี่ฮะจนลนดีใจนะมันจนลนเออมันภาคภูมิใจมันหนูนขึ้นมาจนลดแล้วมันมีปัญญาแลลวสําหรับแฟนแล้วคือแบบพวกเจ้ายังเสิว่าสำหรับเจ้าอย่าเ้าสิ้นหวังเพราะคนทําบ่ต้องสิ้นหวังต้องให้กําลังใจเรีงเป็นมือหน แม er ่นเลยชินวังแม่นอยู่ถึงว่าถึงว่าเท้าสิบุคเคอชินวังแต่ว่าสําหรับเท้านี่นาฬิการาคาหาร้านนี่เ้ยังไม่เหี่ยวไม่แห้งแบบพวกเจ้วนี้ถ้าเฮ้าชี้ชื่อนี่อย่าก็ได้อยู่หักแต่ว่าเงินเฮ้าหาได้สำนี้เฮาบัตรคิดเผื่อเนื้ออื่นนําหลายกวัวนี้ีกประมาณออคือดื้อไปที่ว่าเกิงแล้วมัน เฮามาคิดี้จะว่าเออคันเฮาจะซื้อแต่แนวเดียวบัดบ่เด้ออแต่ชั้ชนีนะครอบครัวเด้บัดนี้เนาะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอจะเจอโตจ้กีบไปก่อนแต่แดงหลายนาทีเด้เนาะหนาที่พอสอบวันใครกีจุมคือกันแล้วพี่น้องเลยอันนี้เป็นสิ่งของสิ่งน้อยสิ่งใหญ่สิ่งเล็กสิ่งน้อยเฮาก็ดีใจค่ะมีใจลายได้อ่าเพิ่นมอบให้เนาะพี่น้องเลยเพิ่นผู้มอบะเห็นผู้รับดีใจมีห้อยยิ้ม เพิ่นดีใจกว่าพี่น้องเลยเนาะดีใจดีใจเพราะว่าเพิ่นเต็มใจให้พี่น้องเลยเนาะได้สมบัติอีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งพี่น้องเลยจากเมืองนอกก็สิได้พอโตัวลาบไปก่อนจะได้กับฟากดไล์กดแแรกก็ติดตามพี่เตาเด้อพี่น้องเลยจะได้กับสบายีสบายดีเด้อได้สมบัติอีกสิ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเลยจากเมืองนอกได้เราห้ได้ถามชีพนาที่ได้เจ้าหน้าได้ สได้สี่สิ้นตั้งแต่เห็นยูทูบมานี่ยโห่ใช่หว่ากับไทยได้น,นาฬิกาจากประเทศไทยสิ้นหนึ่งที่ว่าเป็นสิ้นของเ้อพี่น้องเ้อะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นวัตถุือว่าอันเป็นเงินเป็นเง่นนั่น่ก็ได้อยู่พี่น้องเลยแต่ว่าเป็นสินคของนี่ได้นาฬิกาจากเมืองไทยนั่นเดือนหนึ่งพี่น้อง เดือนหนึ่งเนาะอะไรกะอีกเช่นหนึ่งกะกำลังทายทำอยู่ที่นี่แหละโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์แมนปอบอกไปได้ออโทรศัพท์โททอีสองห้าแค่ไรเนี่ยแต่หลายปีเพื่อนหลายพี่น้องเอ้ยแต่หลายปีเพื่อนหลายไอ่พิ่นอยู่ทาง USA ตัวนี้แล้วกะโทรศัพท์ไปกับสีเท่เลยปีนี้ เก็บไม้ก e, ็บกเข่าของใครนะปีน right, ี <được kindergarten cruise> ้จะได้อันนี ajudar, ้พ er ี so ่น้องได้กระเป๋าพายจากเอื้อจูรี่อลไรกันนาฬิกาอีกเดือนหนึ่งอีกจากเอื้อจูรี่เพิ่นถือว่าได้ซีสินใครยูทูปมาหนึ่งพี่น้องจะได้ก็ขอขอบโอขอบใจนำทางบุรุษคุยใหญ่ใจดีเบิร์ตสุขสู่คนพี่น้องเลยพอให้พอร์ตเนาะยูทูนคอยมีกำลังใจสู่ต่อไปพี่น้องเอย ให้กำลังใจตลอดมาพี่น้องเลยก็ขอให้ถูกท่านจุ่มดีมีแห้งอายุหมั่นขอเนื่อนสุกกายสบายใจร่ำรวยเงินคำยาเจ็บยาจนเด้อพี่น้องเนาะจำได้ก็เขาขอบอกขอบยาได้ลายพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้หลายหน้าที่พอสมควรได้เนาะพงเพ่จำได้กับจีอโตโจ๊คลิปสะก้อนแล้วก็ผู้แลรบันี้พี่น้องเลยไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อสบายดีมีแห้งร่ำรวย